รอ,รอกันนานไหมครับเนี่ยคือผมรีบออกมาที่สุดแล้วนะขอโทษนะคะรอไม่นานเลยค่ะน้องปั้นไม่ต้องรีบออกมาก็ได้นะคะไม่ได้สิครับก็พวกพี่อุตส่าห์มาหาพวกผมกันเนาะอุตส่าห์อะไรกันพวกพี่ก็มายินดีกับนักแสดงยอดเยี่ยมไงคะมีดีใจด้วยเลยดดเด็กอบคุณครับเนี่ยก็อย่าลืมให้รางวัลน,น้องด้วยนะคะก็ต้องห่วงครับเก่งแบบนี้มีรางวัลให้อยู่ เออพวกพี่มีของฝันมาให้ด้วยนะคะเป็นของแสดงความยินดีจากลูกสมุนอิงยีนอตแล้วก็มอมีน้องปั้นคะ่ะขอบคุณนะขอบคุณนะครับได้ครับถ่ายรูปกันสักน่กันครับนี่คือของทั้งหมดที่พี่บอกเหรออ๋อพอดีว่าแฟนคลับเขาโอนเงินซัพพอร์ตมาเยอะมากแล้วครับเยอะกว่าที่เราคิดก็เลยไปซื้อของเพิ่ม นี่วันหลังอะโทรบอกพี่ก่อนนะไม่ใช่ซื้ออะไรมาต้องเยอะต้องแยะรู้เหรอ,อป้นก็ใช้หรือไม่ใช้ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันพือเงินวันหลังก็องบอกพี่ก่อนนะได้คไม่เป็นไรเลยครับพี่คุณก็ปั้นใช้ได้ทุกอย่างแหละครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับอีกอย่างป้านชอบของที่ให้มากเลยนะครับขอบคุณนะครับส,สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สัครับเฮ้ยัคไม่ขาบ้า,านะขอบคุันต้อง่ะ้องนี่นะครับ้องนี่นะครับครับค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณค ถ่ายรูปกันค่ะครับครับเชิญคุณพายครับอ๋อครับผมครับใช่ไหมครับค่ะโอเคค่ะขอบคุณครับครับผสวัสดีค่ะเชิญครับน้องพี่เอ้าพี่กิ๊ฟเป็นไงบ้างครับเนี่ยขาดดีขึ้นเรื่องครับดีแล้วค่ะงั้นพี่ออกเขียนไว้พรได้ไหมครับได้ค่ะ ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลเดอ t เกตส์ไฟ e ์ขอบคุณนะดิว คะเดี๋ยวพี่คงต้องพาท่านกับทอดกลับแล้วนะคะน้องมึงออกมาเองนะคะออกมาเองนะคะเจอกันแป๊บเดียวเองค่ะก็ช่คือพี่คุณครับเดี๋ยวผมขออยุด <br> พ <oth Panda> ี่ๆเขาอีกสักสิบนาทีได้ไหมครับสิบนาทีนะครับ